ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง การคัดเลือกบุคคลที่จะฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ก็จบลงด้วย ตัดสินพระทัยที่จะตอบแทนอุปการคุณของท่านปัญจวัคคีย์ ทั้งห้า คือท่าน โกณฑัญญะวปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ ทั้งห้าท่านเป็นชาวกรุงกบิลพัส ก็ที่จริงก็เป็นพระสกนิกรของพระโพธิสัตว์นั่นเอง แล้วก็บวชตามเสด็จ แต่ต่อมาเมื่อ พระโพธิสัตว์เปลี่ยนวิธีบำเพ็ญเพียร เพื่อค้นคว้าหาทางตรัสรู้โดยวิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิต ทำให้ท่านไม่เชื่อ ว่าจะบรรลุ เป็นพระพุทธเจ้าได้ก็เลย ทิ้งพระพุทธเจ้าหนีไปอยู่ที่ เมืองพาราณสีอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสี เมื่อตัดสินพระทัย ว่าจะเสด็จไปโปรดพระปัญจวัคคีย์แล้วก็กำหนดดูด้วยทิพจักษุ เวลาเนี้ยปัญจวัคคีย์อยู่ที่ไหน ก็ทรงเห็นท่านโดยทิพจักษุว่าอยู่ที่อิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสีซึ่ง ต้องขึ้นเหนือไปอีก200กว่ากิโล การพระองค์ประทับอยู่ที่รุเวลาเสนานิคมตามสมควรแก่ พุทธาภิรมย์แล้ว ก็เสด็จจาริกไปทางที่จะมีเมืองพาราณสี ข้อความตรงนี้ที่จริงเป็นข้อความไม่ค่อยยาวแต่ว่า มันก็ไม่ชัดเจนว่าประทับอยู่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราลองนับเวลานะฮะเราลองนับเวลาว่า7 สัปดาห์ก็49วัน ทีนี้49วันเนี่ย ก็ยังเหลือ11วันครบ3เดือน ไม่ใช่ครบ2เดือนนะฮะต่อการตรัสรู้คือ60วัน พระเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณวันเพ็ญขึ้น วันเพ็ญเดือน6แสดงปฐมเทศนาวันเพ็ญเดือน8ก็คือห่างกัน2เดือนพอดี เพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้ก็เหลืออยู่11วัน แสดงว่าประทับอยู่ที่ อุรุเวลาเสนานิคมเนี่ยคงไม่นานตลอดสัปดาห์หรอก เพราะถ้าตลอดสัปดาห์ก็ต้องเสด็จมาโดยทางฤทธิ์ แต่ว่า พระองค์เสด็จพุทธดำเนินไปบนเส้นทางเพราะว่า มันมีบุคคลคนหนึ่งที่จะต้องเพาะเชื้อเอาไว้ เพาะเชื้อพุทธะเอาไว้ภายในใจของท่าน ก็เสด็จไประหว่างแม่น้ำขยาแล้วก็ไม้โพธิพฤกษ์ ก็ที่จริงก็ตรงนั้นก็ใกล้ๆนะฮะใกล้ๆกับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละ อาชีวก ชื่ออุปกาชีวกหรือชีวกชื่ออุปกะเนี่ย ได้พบพระพุทธเจ้าในตรงนั้นคือระหว่างขยากับโพธิพฤกษ์พระพุทธเจ้าก็เริ่มออกเดินทาง เขาก็มาพบ ก็เกิดข้องใจสงสัยเพราะว่าบุคลิกลักษณะนี้สง่างามเหลือเกิน ผิวพรรณก็ผ่องใสบุคลิกก็องอาจกล้าหาญ ลักษณะมีความสงบเย็น ก็เป็นยุคสมัยที่ คนสนใจเรื่องแปลกๆพูดง่ายอย่างนั้น แล้วก็จะมักจะคิดว่าท่านผู้นี้เป็นพระอรหันต์ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแปลกแบบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็แปลกอีกแบบหนึ่งคือแปลกจากสามัญชน แต่สรุปว่าถ้าแปลกจากสามัญชนนี่แปลกยังไงก็ตามคนมักจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นยุคที่ค่อนข้างเห่อ ก็ทำนองคล้ายๆคนเห่อเล่นหวยเล่นเบอร์เนี่ยฮะคืออะไรก็ตีเป็นหวยเป็นเบอร์ไปเรื่อย อย่างท่านปูณกัสสปะเนี่ยที่เขาได้เรียกท่านว่าเป็นพระอรหันต์เพราะว่าที่จริงมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุ คือท่านเป็นทาสคนที่ครบ100ของนายทาส ก็เป็นที่โปรดปรานนะฮะคล้ายๆกับเป็นตัวเลขสมบูรณ์ตัวเลขครบก็ชื่อปุณณะก็คือสมบูรณ์นั่นเอง ก็ไม่ต้องทำงานหนัก ส่วนมากก็ติดตามนายไปในที่ต่างๆ คอยช่วยถือของหยิบของอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่อิสระพอออกมาพอนายคุ้นๆวันหนึ่งก็ได้จังหวะแกวิ่งหนี เพื่อต้องการให้หลุดพ้นจากความเป็นทาสแต่ก็นายจับได้นะฮะจับเฉพาะผ้า แกก็วิ่งไปเรื่อยนะฮะผ้าก็หลุดหมด ผ้ายาวนะฮะผ้าโทจีนี่มันยาว แกก็วิ่งไปเปลือยกายไปงั้นเอง คนก็ตื่นเต้น ก็ถือว่าอัศจรรย์ ก็ยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ คือไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรนะแม้แต่ผ้าก็ไม่นุ่ง คนก็ให้ความเคารพนับถือแต่ทีนี้ท่านเป็นทาสท่านไม่เคยศึกษาเล่าเรียนอะไรมา ท่านก็สอนจับหลักอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็มั่วๆยังไงชอบคนน่ะ คือไม่มีกฎมีเกณฑ์อะไรแต่ว่าคนในโลกนี้ไม่มีกฎเกณฑ์เยอะ คนพวกนี้ก็ไปยอมรับนับถือท่านปุณณกัสสปะก็กลายเป็นคณาจารย์เจ้าลัทธิคนหนึ่ง นิโครนนาถบุตรเองก็ไม่นุ่งผ้านะฮะ แล้วก็ทรมานร่างกายด้วยไม่นุ่งผ้าด้วยคนก็เคารพนับถือ หรือว่าชิดเกศกัมพลเนี่ยก็ นุ่งผ้าที่ทำด้วยผมมนุษย์ เกศะก็คือผมนะฮะกัมพลก็คือผ้ากัมพลที่ทำด้วยผมมนุษย์ แล้วก็แปลกไปกว่าคนอื่นคนก็นับถืออีกอ่ะคืนนี้ก็สรุปว่า มีจุด น่าสนใจ แล้วก็คนก็เกิดข้องใจสงสัย หมายความว่าใครก็ตามที่ทำอะไรให้มันผิดมนุษย์ ซึ่งอาจจะดีผิดมนุษย์หรือครึมๆผิดมนุษย์เพี้ยนเพี้ยนผิดมนุษย์อะไรก็ไม่รู้ คนก็จะสันนิษฐานไว้ว่าเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านี่งามสง่าผิดมนุษย์ บุคลิกลักษณะองอาจกล้าหาญ แล้วก็เป็นร่มเงาที่ให้ความสงบเย็นแก่ผู้พบเห็น พระนั้นก็ถามว่า อาวุโสคือแปลว่าคุณนะฮะที่จริงอาวุโสเนี่ยแปลว่าคุณ อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องอินทรีย์นะคือ ตาหูจมูกลิ้นกายนะฮะตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจแต่ว่าใจมันไม่เห็นหรอกคือแกไม่เห็นหรอกใจ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยผ่องใส มีพระเนตรเป็นประกาย แสดงถึงความสงบอ่อนโยน ผิวพรรณก็สวยงามบริสุทธิ์ ผ่องแผ้ว ก็เป็นจุดแปลกนะฮะว่าคนอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรในภายในใจ ไม่ใช่คนปกติธรรมดาก็ถามว่าท่านบวชอุทิศใครใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมของใคร ถามสามคำนะฮะคือท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่านหรือท่านชอบใจธรรมของใคร คือตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็อยู่ในฟอร์มของนักบวชประเภทที่เรียกว่าภิกษุ ก็ตั้งแต่เสด็จออกผนวดมาก็อยู่ในฟอร์มของนักบวชประเภทภิกษุแต่ต้องเข้าใจนะอย่างว่าพระเราในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอังสะสวม แต่สมัยก่อนมันไม่มีหรอกอังสะเนี่ยไม่ได้เป็นบริขารอย่างหนึ่งของพระแต่ว่า เราก็ดูแล้วไม่ค่อยจะเรียบร้อยนะถ้านุ่งสบงอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้ห่มจีวรคือบางครั้งก็ไม่ได้ห่มจีวรเพราะว่า มันมีงานมีการเดี๋ยวต้องทำแต่ว่านุ่งสบงตัวเดียวก็ดูไม่เรียบร้อยก็เลยอังสะมาสวมเสีย พระเจ้าตอนนั้นก็ไม่ได้สวมอังสะก็ห่มจีวร ก็นุ่งสบงก็ห่มจีวรสองผืนนะมีผ้าสองผืนผ้าสามผืนเนี่ยเพิ่งมาในตอนหลัง ก็สรุปว่าแต่งองค์แบบง่ายๆนะเรียบง่ายมากๆ เพราะผิวพรรณมันก็เด่น สง่างาม ก็รับสั่งตอบเป็นคำตอบเหมือนกับที่ กล่าวเขาเรียกอาสภิวาจา ตอนที่ประสูติแล้วก็เดินด้วยพระบาทได้79เนี่ยข้อความช่วงหนึ่งนี้เหมือนกัน เหมือนกับที่ทรงรับสั่งตอนนั้น รับสั่งว่าเราเป็นผู้ครอบงำธรรมทั้งปวง คำว่าครอบงำนั้นหมายความว่าทำลายกิเลสนะฮะคือดับกิเลสได้ทั้งปวง เอาชนะบรรดาพวกอกุศลทุจริตทั้งหลายมีชื่อยังไงก็ตามนะ ครอบงำได้ทั้งหมด แล้วก็รู้ธรรมทั้งปวง รู้ธรรมทั้งปวงก็รู้ทุกข์รู้สมุทัยรู้นิโรธรู้มรรคเนี่ยแต่ว่าการเป็นการรู้ด้วยญาณ เพราะว่าธรรมทั้งปวงพอมาสรุปแล้วมันก็หมดแล้วนะฮะอริยสัจนี่ก็ถือหมดแล้ว เป็นการรู้ด้วยญาณสาม คือกัตตญาณรู้ไม่ใช่สัจจญาณรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุเกิดแห่งทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ แล้วก็เกิดญาณผุดขึ้นเรียกว่ากิจญาณคือรู้กิจที่ควรทำต่ออริยสัจแต่ละข้อว่าแต่ละข้อนี่ควรจะทำยังไง ก็รู้ว่าทุกข์นั้นควรกำหนดรู้เอาไว้ สมุทัยควรละนิโรธควรทำให้แจ้งแล้วก็มรรคควรเจริญ แล้วเกิดกัตตญาณคือรู้ว่าทุกข์ที่ควรกำหนดรู้เราได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยที่ควรสมุทัยควรละเราได้ละแล้ว นี่นิโรธนิโรธควรทำให้แจ้งเราทำให้แจ้งแล้วนี่มรรคมรรคควรเจริญเราได้เจริญแล้ว ก็เป็นญาณสามซึ่งเกิดขึ้นในอริยสัจสี่ ที่เรานำมาสร้างเป็นสัญลักษณ์เป็นเสมาธรรมจักร ท่านฟังจะสังเกตว่าเสมาธรรมจักรมันก็จะมีสี่ซี่ซึ่งน้อยนะฮะ ส่วนมากจะ8 12 16แล้วก็37นะฮะที่จริงก็37แต่ว่าก็ทำ37ไม่ได้ก็ทำแค่36 ก็เป็นสัญลักษณ์ถ้า4ก็หมายอริยสัจ4ถ้า8ก็อริยมรรคเป็นองค์8ถ้า12ก็หมายความมายาน3ซึ่งเกิดขึ้นในอริยสัจ4เนี่ยอย่างละครั้ง3 4ก็เป็น12ถ้า16ก็หมายถึงกิจในอริยสัจ4อริยสัจแต่ละข้อเนี่ยจะทำหน้าที่4ประการ4 4ก็16แต่ถ้า37เนี่ยก็คือโพธิปัจจยธรรม37ก็เป็นความหมายเป็นสัญลักษณ์ที่คนรุ่นหลังก็คิดขึ้น เพราะการมารู้ธรรมทั้งปวงก็คือรู้ด้วยการตรัสรู้ ทีนี้เมื่อรู้ด้วยการตรัสรู้ก็แสดงว่าธรรมที่คนอื่นครอบงำไม่ได้เนี่ย พระพุทธเจ้าต้องครอบงำได้หมดก็อันตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทาแล้ว คือตามปกติมนุษย์เราเนี่ย เวลาไปเจออารมณ์ นะเจอ เรื่องที่จะต้องแสดงความคิดความเห็นนะฮะทิฏฐิมันก็ฉาบทาเอา เรื่องวัตถุสิ่งของก็ตัณหามันก็ฉาบทาเอา ก็อย่างที่พูดไว้ในวันก่อนนะฮะว่านักบวชก็ทะเลาะกันด้วยทิฏฐิ ชาวบ้านเองก็ทะเลาะกันด้วยกามก็สองเรื่องนี้ฮะก็ยุ่งๆกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ไหนแต่ไรมา ทีนี้พระพุทธเจ้านั้นจะเห็นรูปจะฟังเสียงจะดมกลิ่นจะลิ้มรสจะถูกต้องเย็นร้อนนอนแข็งก็ตามนะฮะตามปกติเมื่อเกิดรูปตัณหาสัททตัณหาคันธตัณหารสตัณหาปุถะพตัณหา แต่พระพุทธเจ้าจะไม่มีตัณหา เพราะว่า ดับตัณหาพร้อมทั้งมูลรากคือดับมันตั้งแต่อวิชชาแล้ว ทีนี้ทิฏฐิคือความเห็นต่างๆ ทรงรู้เห็นตามความจริงในแต่ละเรื่องเพราะทิฏฐิในที่นี้คือทิฏฐิความเห็นผิดทั้งหลายเนี่ย ความเห็นผิดทั้งหลายพระพุทธเจ้าก็มีทิฏฐินั่นแหละแต่ว่าก็ความเห็นชอบที่สมบูรณ์ ทิฏฐิในที่นี้จึงหมายเฉพาะทิฏฐิที่ผิดนะฮะ ไม่สามารถฉาบทาได้คือเวลาสัมผัสอารมณ์เนี่ยเราจะลองสังเกตเช่น คนที่รู้กับไม่รู้ ไม่ว่าอะไรเช่นว่าคนเสพยาบ้าเนี่ยที่จริงถ้ารู้โทษเขาก็ไม่เสพ ถ้าไม่รู้ หรือว่ารู้ไม่มีความเข้มแข็งมากพอ จิตใจไม่เข้มแข็งมากพอก็ไปเสพ แต่ว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงรู้ชัดเจนในแต่ละเรื่อง เพราะในสิ่งดีสิ่งไม่ดีเนี่ยก็เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะเกิดได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญ ประสบความสุขหรือเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนกับคนทั่วไปก็ได้ แต่เพราะว่ารู้เห็นตามความเป็นจริง ไม่มีความยินดียินร้ายพระทัยไม่ฟูไม่แฟบ ไปตามความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่ทรงสัมผัส ก็สิ่งเหล่านั้นที่จริงเมื่อก็สักแต่ว่าลาภยศสรรเสริญสุขสักแต่ว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์มันไม่มีอะไรนะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยดำรงอยู่ตามเหตุปัจจัยแตกดับไปตามเหตุปัจจัย ปัญญาก็รู้เท่าทัน เกิดก็สักแต่ว่าเกิดตั้งอยู่ก็สักแต่ว่าตั้งอยู่ดับก็สักแต่ว่าดับ แล้วก็ทุกเรื่องที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย หมายความว่าตัณหากับทิฏฐิไม่เกิดยกสองอย่างแต่ยกมาหลายๆอย่างก็ได้แต่เพียงว่าใน ตรงนี้ทรงรับสั่งเป็นฉันทลักษณ์ เป็นฉันก็ต้องการทีฆรสะคารุละหุนะฮะ ตอนนั้นก็รับสั่งแค่สองข้อคือตัณหากับทิฏฐิ เพราะตัณหากับทิฏฐิเนี่ยมันเป็นจริตมนุษย์นะฮะมันจริตมนุษย์เขาเรียกว่าตัณหาจริต กับทิฏฐิจริต และตัณหากล้า ก็แสดงปัญญาน้อย ตัณหาน้อยก็ปัญญามากนะ ทีนี้ถ้าทิฏฐิกล้า ก็แสดงว่า ไอ้ปัญญาเนี่ย ทิฏฐิในที่นี้หมายความเห็นผิดนะฮะคือปัญญาแกก็น้อย ทีนี้ถ้าหากว่าทิฏฐิอ่อน ปัญญาก็มาก เพราะว่าตัวปัญญาเนี่ยมันตัวทำลายทิฏฐิ ตัวความเห็นผิดพูดง่ายว่าพวกทิฏฐิเนี่ยมัน พวกมิจฉาทิฏฐิเนี่ยพวกฝ่ายมืด แต่สัมมาทิฏฐิเนี่ยก็ฝ่ายสว่าง แล้วก็ละธรรมเป็นไปในภูมิสามได้หมด หมายความว่า ภูมิสามเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างอบายภูมิสี่ประการมันเกิดด้วยผลของอกุศล พระเจ้าละอกุศลได้หมดคือละบาปได้หมด แล้วก็การเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีนะฮะขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดด้วยผลของกุศลกรรม ระดับกามาวจร ระดับรูปาวจรระดับอรูปาวจรระดับกามาวจรก็คือบุญประเภททานประเภทศีลนี่แหละ พวกสัมมาคารวะพวกอะไรต่ออะไรนี่เป็นเหตุแห่งทานความซื่อสัตย์สุจริตสามีภรรยาไม่นอกใจกันอะไรต่ออะไรนี่เป็นเหตุแห่งสุคติงั้นนะ แล้วก็พวกได้ฌาน บังเกิดเป็นรูปพรหมอรูปฌานก็บังเกิดเป็นรูปพรหมพระพุทธเจ้านั้นละหมด จึงไม่มีภพพระพุทธเจ้าไม่มีภพที่จะไปเกิดแล้วไม่มีชาติคือความเกิด แต่ก็มีภูมิของธรรมคือโลกุตระกุศล เพราะเราจะเห็นว่าพระทัยของพระองค์เข้าถึงโลกุตระภูมิ แต่ก็ไม่มีโลกุตระภพนะฮะโลกุตระภพไม่มี ก็ให้คำตอบว่านิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตาเนี่ย พ้นแล้วเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือตัณหาชเนติปุริสังตัณหานี่ยังชวนให้เกิด เพราะตัณหาเนี่ยทำให้คนถือกำเนิดคือเกิดในภพในชาติต่างๆหยาบบ้างกลางบ้างละเอียดบ้าง ทีนี้เมื่อตัณหาดับอย่างอื่นมันก็ดับเป็นกระบวนไปเลยนะฮะคล้ายๆกับ ที่เคยพูดเรื่องปฏิจจสมบัติว่ามันมีอยู่สองหัวคือหัวในอดีตก็คือวิชาหัวในปัจจุบันก็คือตัณหา พวกนี้เหมือนกับ รถไฟทั้งกระบวนน่ะถอดหัวรถจักรออกอันเดียวพอ โบกี้ทั้งหลายก็หยุดนิ่งคือเคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะในกิเลสเนี่ยอวิชชาจึงเป็นอดีตเหตุปัจจุบันไม่ใช่ตัณหาจึงเป็น ปัจจุบันเหตุเหตุในชาติปัจจุบัน และรับสั่งว่าเราจะรู้ยิ่งเองแล้วจะรู้ยิ่งเอง เป็นอภิญญายะ ตรัสรู้ยิ่ง โดยลำพังพระองค์เองไม่มีครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ จะพึงอ้างใครเล่า อ้างใครเล่ายังไงอ้างว่าบวชอุทิศใครใครเป็นศาสดาหรือชอบใจธรรมของใครเนี่ยมันไม่คำทั้งค่ะไอ้นี่มันไม่มีให้อ้าง บวชอุทิศใครพระองค์ก็บวชเพื่อมุ่งสู่พระโพธิญาณ ใครเป็นศาสดา ท่านก็แสวงหาของท่านเองก็จะรู้ดีจะรู้ชอบโดยพระองค์เอง ถือว่าชอบใจธรรมของใครก็ทำที่พระองค์ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นสามอย่างนี้จึงไปไม่ได้อ้างจากข้างนอก แต่ก็เกิดขึ้นอยู่กับพระองค์เอง แล้วก็ อาจารย์ของเราไม่มีอย่าลืมอาจารย์ของเราไม่มีในที่นี้หมายถึงว่า ผู้ที่ท่านบวชอุทิศ แต่ว่ายึดถือใครเป็นศาสดาหรือชอบใจธรรมของใครนี่ไม่มี แต่ว่าท่านอาราดาบทอุทกดาบทเป็นต้นแม้แต่ครูวิศวามิตรตั้งแต่โน้นพระเจ้าก็เรียกว่าอาจารย์ของเรา แต่ไม่ใช่อาจารย์ในการตรัสรู้หรือว่าช่วยพระองค์ตรัสรู้ ที่พระองค์ตรัสรู้นั้นไม่ได้มีอาจารย์ไม่มีครูบาอาจารย์เป็นการศึกษาค้นคว้า แล้วเราจะเห็นว่าปรับสภาพไปเรื่อยๆอย่างที่เคยให้รายละเอียดวิจิตรพิสดารก่อนที่จะขึ้นประทับบนต้นโพเนี่ย เพราะประเด็นตรงนี้มีคนพูดกันเยอะ ส่วนมากจะเอาไปพูดแล้วก็พูดเรื่อยคือไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยดูที่พระไตรปิฎกนะ ว่าตอนนั้นก่อนประทับบนต้นโพเนี่ยพระพุทธเจ้าบรรลุสมาบัติ8แล้ว บรรลุไปถึงสมาบัติ8แล้ว เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปต้นโพเนี่ย มันไม่มีกิเลสประเภทแต่ที่จะเกิดขึ้นกลุ่มรุมใจแล้วไอ้กิเลสมารจึงไม่มีมาตั้งแต่ก่อนจะขึ้นไปแล้ว มันไม่ใช่ตอนไปนั่งบนต้นโพเลยไปนั่งต่อสู้กับกิเลสมารอยู่อีกก็ไม่ใช่อย่างนั้น ที่พยายามให้ท่านผู้ฟัง นึกถึงเหตุการณ์สถานที่กาลเทศะ คือนึกถึงกาลเทศะอยู่ด้วย เพราะเวลานี้สถานที่นี้ทำอย่างนี้ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้คือตามปกติเวลาเนี่ยเราพูดเรื่องอะไรเนี่ยยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่น เวลาเขาต่อสู้กันทางการเมืองเนี่ยกาลเทศะบุคคลเนี่ยมันผิดหมดเลยอ่ะ เพราะเวลานั้น นะเวลานั้น คนคนนั้นเป็นอย่างหนึ่ง นะแล้วก็อ้างไปทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ไม่มีตำแหน่ง ที่จะไปทำอย่างนั้นได้ แต่ว่าคนไม่ได้มองรอบคอบในลักษณะนี้ คือการละเทศะบุคคลการกระทำเนี่ยมันต้องเป็นอันเดียวกันเลย เวลานั้นสถานที่นั้นบุคคลนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วจึงทำอย่างนั้นได้ ทีนี้เมื่อเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเช่นสมมติว่า นี่นักการเมืองคนหนึ่งไปสั่งฆ่าคน มันก็ถามว่าตอนนั้นเขาเป็นอะไร เวลานั้นตอนนั้นเขาเป็นอะไร เมื่อเขาเป็นราษฎรคนหนึ่งอ้าวแล้วก็ราษฎรคนหนึ่งก็มีสิทธิ์สั่งฆ่าคนได้ไง มันไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นตรงนี้มันที่เราไม่ค่อยโยงให้ดูว่าจริงๆเนี่ย สมมติว่าเราพูดประโยคหนึ่งเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกันเยอะเลย เช่นบอกว่า ผมได้ยินเขาพูด ถามว่าคุณอยู่ห่างเท่าไหร่ ปรากฏว่าห่างที่ไม่สามารถจะพูดและได้ยินได้ ก็แสดงว่ากาละกับเทศะนะกับการกระทำของคนเนี่ยมันขัดแย้งกัน เพราะในกาละอย่างนั้นคุณอยู่ในเทศะอย่างนั้นคุณอยู่ในคนหนึ่งอยู่อีกเทศะหนึ่งคือสถานที่หนึ่ง และการพูดเนี่ย ธรรมดาของมนุษย์เนี่ยมันไม่มีใครได้ยินขนาดนั้น ถ้าพูดเครื่องขยายเสียงก็ต้องถามว่าทำไมจึงมีเครื่องขยายเสียงอีก ต้องมีงานอะไรหรือเปล่าพอมีงานมันมีพยานนะทีนี้มีพยานมีบุคคลอะไรต่ออะไรเยอะเลย ก็กลายเป็นปัญหาที่จะต้องศึกษาทำความเข้าใจ แนวตัวนี้ที่จริงมันเป็นแนวของโครงสร้างของสัพปริสธรรมนะฮะเราจะเห็นว่าทีเดียวเนี่ยมันพรวดเดียวมันมาหมดทั้ง7ข้อเลยต้องครบ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าที่บอกว่า จะพึงอ้างใครเล่าอาจารย์ของเราไม่มีเนี่ยหมายความว่าไม่มีที่พระองค์บวชอุทิศในฐานะที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ แล้วจนพระองค์ชอบใจนะไม่มีไม่ใช่ว่าปฏิเสธอาจารย์ในชีวิตไม่มีนะ ต้องฟังกันหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี